ตอนที่กูประกาศว่าเมียกูตายเพราะอะไร ไม่มีเลย ไม่มีใครสนใจเลยว่าเมียกูตายเพราะโรคนั้นไหม เมียกูตายเพราะว่าเป็นโรคมะเร็งปอด จากการทำเหมืองช่วยช่วยในความดูแลของมึง สุดท้ายมึงก็เป็นโรคมะเร็งปอดเหมือนกับเมียกู แต่มึงก็ไม่คิดที่จะแก้ปัญหาอะไรเลย มึงสนใจแต่กลุ่มนายทุน ว่าพวกมันจะได้ผลประโยชน์ไหม แล้วมันจะสนับสนุนมึงไหมมึงสนใจแต่อำนาจในตระกูลของมึงว่ามันจะสั่นคลอนไหมมึงไม่สนใจประชาชนไม่สนใจบ้านเมืองเลย มึงตายซะเถอะ มึงปกป้องมันทำไม มึงไม่รู้เลยว่าคนที่ทำให้แม่มึงตายก็คือมัน
เฮ้ยวางปืน
วิรุณ
กูบอกให้วางปืนไง
วางปืนลง ขออภัยฝ่าบาท ฝ่าบาทเสด็จปู่ท่านชาย
ฝ่าบาทเสด็จพ่อ
ทำไมวิรุณ
มึงรู้สึกยังไงล่ะที่ถูกคนที่ใกล้ชิดที่สุดของมึงหักหลัง
มึงต้องเข้าใจกูหน่อยนะ พี่สาวกูต้องตาย ครอบครัวกูต้องตายเพราะเหมืองของมึง
พระชายาของเจ้าเป็นพี่สาววิรุณงั้นเหรอ
ก็มึงมันไม่เคยแคร์คนรอบข้างเลยไงล่ะ
เลือดย่อมข้นกว่าน้ำไม่ใช่เหรอ
ที่เจ้ามาเข้าข้างข้า เป็นเพราะการนี้เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุบังเอิญหรือความตั้งใจ ผลลัพธ์มันก็เท่ากันเนี่ยอย่ามาทำตัวเป็นเหมือนผู้ถูกกระทำหน่อยเลย
ต้องขอบใจวิรุณที่ส่งข่าวมาให้เรา กูถึงได้มองเห็นโอกาสแก้แค้นอีกครั้ง
ปู่อยากให้หลาน ลองดื่มชาเออร์เกรย์ เพราะว่าเป็นชาที่นำเข้าจากอังกฤษ
ทันทีที่กูรู้จากวิรุณว่าไอ้คณินมันยังไม่ตาย กูก็ส่งคนไปจัดการมันทันที
ต้องเปลี่ยนแผน เดี๋ยวไปถึงจะรีบติดต่อไป
พอแผนลอบสังหารที่อังกฤษล้มเหลว กูก็เลยรู้ว่าจะต้องแยกไอ้ชรันออกจากคณินให้ได้ ไม่อย่างนั้นแผนจะไม่มีวันสำเร็จ
ปลดจากหน้าที่โค้ชเจ้าชายคณินกักบริเวณห้ามพบเจ้าชายคณิน
เสด็จปู่อยากให้หลานแข่งราชประเพณีแพ้หรือพะยะค่ะ
ท่านชาย
แล้วกูก็ทำสำเร็จ
องค์เจ้ามหาชีวิตได้มอบหมายให้โค้ชท่านนี้เป็นผู้ฝึกซ้อมประจำตัวท่านชาย
กระหม่อมโค้ชโจพะยะค่ะ
แต่ไอ้โค้ชโจมันก็ทำพลาด เลยต้องเปลี่ยนแผนไปยืมมือไอ้รัชตะ
มึงเป็นคนของใคร เก็บมัน
แต่มันก็เป็นแค่ไอ้ขี้ขลาด
ทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลย
แกคิดว่าไม่มีหลักฐานเนี่ยจะเล่นงานพวกมันได้งั้นเหรอ
ที่ไม่กล้าทำอะไรเลยสักอย่าง สุดท้ายกูก็เลยต้องเป็นคนลงมือเองในวันนี้ แต่กูแตะต้องอะไรมึงไม่ได้ กูก็ต้องทำกับคนที่เป็นความหวังของมึง
เจ้าชายวสินทร์ คุณวิรุณ ผมเข้าใจพวกคุณนะ แต่ฆ่ากันไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ
ไม่ต้องคณินไม่ต้อง เราเป็นถึงเจ้ามหาชีวิต พวกมันทำอะไรเราไม่ได้
มึงแน่ใจเหรอ?